<laughs> อ้าวสวัสดีครับสวัสดีพี่เขายัง อืม โอ้ยล้มล้มล้มผิวมาผิวมาผิวมาไปไปไป ขึ้นห้องขึ้นห้อง อะไร พามาพามาพามา
ปักผนังก็คิดว่าน่าจะ work นะครับ เนี่ยมันก็มันก็มันก็มีปลั๊กอยู่แล้วแหละแต่คิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรเรื่องเรื่องนี้ ครับ
นี่เขาให้ไปปั๊มปั๊มที่ไหน
ไม่เป็นไรถ้างั้นเดี๋ยวจะเอามาให้ ได้
น้องปูรักน้องไหม หอมแก้มน้องดิหอมแก้มหน่อยดิหอมแก้มหน่อยเร็ว
หนูไปแล้ว เฮ้ย สวัสดีคนคน ช้าง อันนี้ไปไหนล่ะ
แน่เราอยู่ข้างบนไปขึ้นบนกันบัตรหน่อย เอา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 ไปไหน ครับผม ทัดอ่ะ กดลิฟต์ลูกกดลิฟต์ กดลิฟต์เลยกดเลยนะเออนั่นแหละ โอเค นี่อยู่นี่ ทัดอ่ะทัดอ่ะ
หมดแล้ว
ชั้นสองกดชั้นสองลูก
ชั้นสองเลขสอง
เลขสองเลขสองกดเลขสอง โอเคกดเลย
กดแรงแรงแรง กดเลขสอง
อันนี้ก็ไม่ต้องเลยลงปล่อยก็จะกดทั้งหมดเลยเนี่ย
กดเลขสองกัน
กดหมด หนูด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 ู นี่ให้ดูนี่ อืมชั้นสองไม่เป็นไรมันสูงแค่
มาสูงนะ อ่ะ ไปวิ่ง
ไปเดิน